สนามข่าว 101
ครับคุณผู้ฟังครับกลับมาคุยกันต่อนะครับแหมช่วงนี้เนี่ยนะครับหลายคนบ่นว่าไปเดินตามห้างร้านค้าตลาดต่างๆมีผู้คนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันดูแปลกๆนะมันดูเหมือนกับมีคนหลายเชื้อชาติ
อืม ครับ
อะไรต่างๆมามากขึ้นนะกำลังจะก้าวเข้าสู่
อ่า
AEC หรือเปล่า
ครับ
นะครับบางคนทาหน้าทาธนาคารอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม อ่า
ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคหรือจะเป็นส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศเรายังไงนะครับเรื่องความหลากหลายของผู้คนในสังคมนี้นะครับไปคุยเรื่องนี้กันนะครับกับศาสตราจารย์ดร.พิริยะผลพิรุณรองคณบดีวิทยาลัยนานาชาติและอาจารย์ประจำคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณปรเมศคุณรัฐวุฒิแล้วก็ท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับประเด็นเรื่องความหลากหลายของประชากรกับการพัฒนานี่
ครับ
ครับ
มันมี ข้อดีหรือว่าข้อเสียเป็นผลบวกผลลบยังไงบ้างมีปัจจัยอะไรที่มาเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับอาจารย์ครับบ้านเรากำลังจะเข้าสู่
ครับผม
AEC เนี่ยนะครับ
ก็ต้องขอเกริ่นนำก่อนนะครับว่าที่เราพูดถึงความสำคัญของคนนะฮะหรือว่าของทุนมนุษย์กับการพัฒนาประเทศเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ
ครับ
นะแล้วเราก็พยายามพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการพัฒนาทักษะพัฒนาเรื่องของสุขภาพของทุนมนุษย์นะแต่จริงๆสิ่งหนึ่งที่เราควรต้องรู้ด้วยก็คือเรื่องของความหลากหลายของคน
ครับ
นะครับแล้วก็มีการ เราพูดถึงความหลากหลายเนี่ยจริงความหลากหลายมันมีหลายรูปแบบมากนะไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายด้านเชื้อชาติสัญชาติอย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องของแรงงานข้ามชาติอะไรก็ดีอาเซียนก็ดีนะความหลากหลายเรื่องของทางด้านภาษาความหลากหลายเรื่องของวัฒนธรรม
ฮะ ครับ ฮะ อืม ครับ
นะครับความหลากหลายเรื่องของอายุด้วยอย่างเช่นเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก็จะมีสัดส่วนผู้สูงอายุมากขึ้นเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะความหลากหลายเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องเป็นบริบทใหม่ของสังคมไทยของประเทศไทยที่ต้องเรียนรู้และเข้ามาบริหารจัดการ
ครับ
นะครับ
ฮะ
เขาก็มีการพูด จริงก็มีนักเศรษฐศาสตร์นะของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาพยายามวัดระดับของความหลากหลายว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีความระดับความหลากหลายทางประชากรมากน้อยขนาดไหน
ครับ
นะเขาใช้ข้อมูลประมาณสัก180ประเทศนะฮะแล้วก็พบว่า ประเทศถ้าดูเรื่องของความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติสัญชาติเนี่ย
ครับ
จาก180ประเทศเนี่ย นะฮะประเทศไทยจะอยู่อันดับประมาณ 52นะฮะที่ประมาณ25อันดับแรกเนี่ยเป็นประเทศในกลุ่มพวกแอฟริกา
อืม ครับ
ครับ
ทั้งสิ้นนะที่ประเทศที่มีความหลากหลายด้านเชื้อชาติสัญชาติน้อยที่สุด อาจจะจริงๆเราไปเที่ยวประเทศนี้บ่อยนะคือประเทศเกาหลีใต้
อืม
นะแล้วก็ลองมาประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ฮะ
นะจะเห็นได้ว่า ถ้าเราดูจากอันดับเนี่ยจะพบว่าประเทศไทยเนี่ยเราอยู่อันดับที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติสัญชาติและทางด้านวัฒนธรรมค่อนข้างจะสูง
ฮะ
ของโลก
ครับ
นะนั่นเป็นเรื่องที่ มีการถกเถียงกันมาว่าความหลากหลายเนี่ยมัน
มันดีหรือไม่ดีนะฮะ
ใช่คือถ้าเราจะอันดับความ
หมายถึงว่าประเทศไทยเรามีความหลากหลายเยอะใช่ไหมครับอาจารย์
กับความพัฒนาประเทศเนี่ยว่า
อืม
มันจะแปรผกผันกับระดับการพัฒนาประเทศไม่หมายความว่าประเทศที่มีความหลากหลายสูงเนี่ย
อ่า
ครับ
มีแนวโน้มว่าจะมีระดับของ การพัฒนาประเทศที่ต่ำกว่า
อ่า
อืมครับ
ถ้าเราหาแนวโน้มมันฮะ
ฮะ
แต่ก็เป็นข้อน่าสนใจอย่างหนึ่งว่างั้นเราจะเนื่องจากเราต้องอยู่กับความหลากหลายเราจะใช้ความหลากหลายเหล่านี้
อ่า อืม ให้เป็นประโยชน์ยังไง
มาใช้ในการเป็นผลบวกได้อย่างไรในเมื่อมัน
ครับ
อ่า
มีผลลบที่ผลลบพอถามว่าผลลบมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆความหลากหลายเนี่ยมันนำมาสู่ที่ว่าต้นทุนที่ซ่อนหรือว่าที่ว่าตัว hidden cost ค่อนข้างจะเยอะมันจะเป็นต้นทุนที่เรามองไม่เห็น
ครับ
หลายๆต้นทุนด้วยกันนะครับอย่างอันแรกเนี่ยชัดเจนเลยคือเรื่องของความไม่เท่าเทียมกัน
อืม
ของคนในสังคมอย่างเช่นเราพูดถึงแรงงานไทยแรงงานข้ามชาติหรือจะมีแรงงานโรฮิงญาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ครับ
มันเป็นความไม่เท่าเทียมกันตั้งแต่เริ่มแรกว่าผมอยู่ประเทศนี้มาก่อนคุณเข้ามาทีหลัง
อ่า
อืม
งั้นเรามองคุณคนไม่เท่ากัน
อืม
อืมครับ
ซึ่งความไม่เท่าเทียมกันเหล่านี้ถ้ามันมีระดับที่มากขึ้น
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือปัญหาเรื่องของกีดกันทางสังคมต่าง
อืม
อ่าครับ
ๆนะอย่างเช่นการแบ่งเป็นกลุ่มก้อนต่างๆอย่างเช่นปัญหา อย่างที่เราเห็นกันอย่างภาคใต้เราอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เรามองว่าเรามีความแตกต่างด้านเชื้อชาติสัญชาติทางศาสนา
อ่า
นะกลุ่มพอมีการกีดกันกันมากๆเนี่ยนะกลุ่มคนบางกลุ่มก็รู้สึกว่างั้นเขาอยากจะแยกออกมา
อืม
นะซึ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความไม่ลงรอยทางการเมืองต่างๆหรือความไม่ไร้เสรีภาพทางการเมืองที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะ
แล้วมัน มีเครื่องมือหรือแนวคิดอะไรล่ะครับอาจารย์ที่มาจัดการหรือบริหารในความหลากหลายในสังคมที่มีอยู่ตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์อะครับ
ครับผมว่าแนวคิดง่ายๆก็คือว่า ถ้าความหลากหลายมันมีข้อเสียเนี่ยเราก็ต้องพยายามหาข้อดีของมัน
ครับ
นะว่าข้อดีของความหลากหลายจะมีอะไรบ้างจริงๆมีการพูดถึงข้อดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าความหลากหลายเนี่ยอย่างแรกเลยแน่นอนคือความหลากหลายเนี่ยมันนำมาสู่ในเรื่องขององค์ความรู้ใหม่ๆนะไม่ว่าก็บอกว่าประเทศไทยเราจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของ
ครับ
นวัตกรรมใหม่ๆนะความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเนี่ย
อืม
อย่างดูง่ายๆเลยในองค์ความรู้ใหม่ๆสิ่งที่เกิดความรู้ใหม่ๆได้ชัดเจนที่สุดก็คือทางด้านวัฒนธรรม
ครับ
แล้วก็อย่างง่ายๆคืออาหาร
อืม
นะอย่างอาหารประเภทพวกอาหาร fusion food ต่างๆ
ครับ
เรื่อง fusion food ก็คืออาหารที่ผสมผสานหลายๆเชื้อชาติเข้ามาด้วยกัน
อืม
อันนี้คือเรามองอย่างนี้ได้ว่าเป็นวัฒนธรรม
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่ความหลากหลายจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือความหลากหลายเนี่ยในบางครั้งข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันนำมาสู่ เรียกว่าความต้องการสินค้าของคนแต่ละกลุ่มเพิ่มขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ย
อืม
เราไปทานอาหารเนี่ย ถ้าสมัยโบราณเลยเนี่ยจะมีแต่อาหารไทยแล้วก็จะมีอาหารจีนเพราะฉะนั้นคนจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
ปัจจุบันตอนนี้มีอาหารอะไรบ้างฮะอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลี
เวียดนามอิตาเลียน
เวียดนามอนาคตผมเชื่อว่าต้องมีอาหารพม่า
อ่า
อ่า
อ่าฮะ
ใช่ไหมแล้วผมคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เกิดความ
ครับ
เรียกว่าอะไรความหลากหลายทางการบริโภคมากขึ้นนะผู้ประกอบการใหม่ๆโอกาสในการสร้างผู้ประกอบการใหม่ๆก็จะเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
อืม
โอกาสการเปิดร้านอาหารพม่าโอกาสจะเกิดร้านอาหาร จากกัมพูชาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีแนวโน้มมากขึ้น
ครับ
อ่า
เป็นการสร้างโครงการใหม่ๆ
เดี๋ยวนี้เราเห็นธุรกิจอะไรนะอาจารย์เสียงรอสายเป็นเพลงพม่าก็เยอะนะอาจารย์เห็นโฆษณากัน
ใช่ครับ ตัวไลน์ตัวสติ๊กเกอร์ในไลน์ต่างๆเดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบมานี่คือธุรกิจ
อ่า ครับ
อืม
แต่จะเป็นแนวโน้มการสร้างธุรกิจใหม่ๆทั้งสิ้น
อืม
ข้อที่สามในมุมผู้บริโภคเองเนี่ยมันจะมีแนวคิดก็คือว่า คนเราถ้าได้บริโภคอะไรที่มีความหลากหลายมากขึ้นเนี่ยมันนำมาสู่ความสุขนะฮะ
อืม
อย่างเช่นตอนนี้แต่ก่อนเราก็ทั้งคนสมัยโบราณมีแค่อาหารไทยให้กิน
ครับ
อ่า
มีแค่ทีวีไทยให้ดู
ครับ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็มีหนังจากทั่วโลกมาให้ดู
อ่าครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นความเขามองว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
ฮะ
อืมอืม
นะแล้วก็หลายๆองค์กรเนี่ยนะโดยเฉพาะพวกองค์กรข้ามชาติต่างๆที่เขาเริ่มใช้มันมากในพวกองค์กรชั้นนำเช่น Apple IBM Epson อะไรเงี้ย Shell พวกองค์กรข้ามชาติต่างๆเนี่ยเขาเริ่มเรียนรู้การความหลากหลายเหล่านี้มาบริหารจัดการให้มากขึ้น
ครับ
อืม
เขามีการตั้งตำแหน่ง Officer คือเรามี CEO
อ่า
นะหรือว่า CFO ใช่ไหม Chief Financial Officer
ครับ
ครับ
ต่างๆตอนนี้เขามีการตั้งตำแหน่งขึ้นมาอย่างเช่นเขาเรียกว่า Chief CDO Chief Diversity Officer
ครับ
แล้วเขามองว่าในหลาย
อ๋อ
ๆ ครั้งในองค์กรข้ามชาติต่างๆ แล้วเขาจะลงทุนประเทศต่างๆ เนี่ย เขาต้องจ้างคนหลากหลายสัญชาติ
อืม
ที่เข้ามาดูแลจัดการอย่างของเราของบ้านเราดูง่ายๆอย่างเช่นโรงพยาบาลที่
อ่า
รับแขกต่างชาติเยอะๆ
รับต่างประเทศ
ครับ
อย่างเช่นโรงพยาบาลเอกชนบำรุงราษฎร์จิตเวชพวกนี้เห็น
อ่า ครับ
ฮะ
ว่า มีต่างชาติเยอะมาก แล้วก็มีการจ้างคนต่างชาติ เข้ามาจัดการ
อ่า ครับ
นะเข้ามาเป็นล่ามเข้ามาเป็นอะไรบ้างนะผมว่าซึ่งผมมองว่านี่คือแง่บวก
อืม
ของการใช้ประโยชน์จากความหลากหลายที่เรามีอยู่นะฮะ
ครับ
ครับเอ๊ะแนวทางในการจัดการความหลากหลายนี่คือเขาจะใช้วิธีคิดว่าจะอยู่กับมันยังไงใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่ไปแก้ว่าทำยังไงให้มัน
ใช่ครับ
ไม่หลากหลาย
ใช่คือให้ลดความหลากหลายคงไม่สามารถทำได้แต่ว่า
ฮะ
ครับ
คือเราจะใช้ความหลากหลายให้เกิด เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือว่าขององค์กรได้อย่างไร
อืม ครับ
ครับ
นะนี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะใช้เราเรียกว่า
ฮะ
diversity management
ฮะ
ครับ
นะฮะแต่ว่าในบริบทของประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะยากกว่าองค์กร
อาจารย์ครับ อืม อืม
เพราะว่าในประเทศเนี่ยมันมีมิติมีปัญหาอะไรต่างๆมาก
มีตัวอย่างประเทศไหนไหมครับที่แบบผู้คนเขาก็มีความหลากหลายเยอะแต่เขาสามารถใช้ประโยชน์จากความหลากหลายของคนในชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อชาติศาสนาหรือ
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยครับอาจารย์
ครับง่ายๆกับประเทศหนึ่งที่เรามองเป็นพี่ใหญ่ของโลกเสมอ
อืม
ก็คืออเมริกา
ฮะ
แต่จะบอกอเมริกาเป็น land of opportunity ใช่ไหมเป็นถิ่นที่เป็นโอกาสของผู้คนใครก็ได้ขอให้ไปทำงานอเมริกามีความขยันหมั่นเพียรแต่เพราะว่าเหตุผลหลักคือเพราะเขาให้โอกาส
อืม อืม
กับคนเหล่านั้นไม่ได้ผลจะเป็นอาเซียนหรือก็ตาม แต่อเมริกาก็จะเน้นว่าคนที่หลากหลายเหล่านี้คือนี่คือ asset ที่สำคัญอย่างที่เขานิยมที่จะ
อืม
รับนักวิทยาศาสตร์จากประเทศจีนรับนักวิทยาศาสตร์จากประเทศอินเดียเพราะคนเหล่านี้ ฉลาดแล้วก็อดทน
ฮะ
นะแล้วก็สุดท้ายก็คนเหล่านี้ก็สร้างนวัตกรรมเยอะมากนะฮะสร้างวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเยอะมากใน ในประเทศเหล่านั้น
ครับ
อย่างกรณีประเทศไทยเราเองเนี่ยเราเทียบก็คงต้องมองว่าประเทศไทยเรามีปัญหาอุปสรรคอย่างไร อย่างเช่นเรามองว่า ของประเทศไทยเราเองเนี่ยเราขาดเรื่องของนวัตกรรมที่เราพูดกันมาแล้ว
ครับ
ครับ
อ่า
แล้วเราจะใช้คนเหล่านี้มาสร้างนวัตกรรมได้อย่างไร
อืม
แต่จริงนวัตกรรมมันไม่จำเป็นต้องเป็นระดับแบบโหเหมือนอเมริกาอย่างนั้นก็ได้เพียงอาจจะมองในเรื่องของท้องถิ่นก็ได้ว่า
ครับ
อย่างเช่นชุมชนเนี้ยมีแรงงาน ข้ามชาติอยู่เยอะ
ครับ
ครับ
แรงงานข้ามชาติเนี่ยเขามีโน้ตฮาวอย่างไร
อืม
อ่า
แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้มาผสมผสานสร้างนวัตกรรมชุมชนขึ้นมาได้
อืม
อืมครับ
นะหรือว่าความหลากหลายบางทีเรามองในมิติของอายุก็ได้ อย่างเช่นชุมชนนี้มี ผู้เฒ่าผู้แก่มีปราชญ์ชาวบ้าน
อืม
แล้วแต่ประเด็นคือว่าเราที่เราพูดถึงคนแก่โดยส่วนใหญ่พูดถึงเรื่องของการที่เราจะเลี้ยงดูคนแก่อย่างไร
อ่า
อืม
แต่จริงเราไม่ค่อยจะพูดถึงว่าเอาคนแก่
ใช้ประโยชน์ยังไงฮะ
มาใช้ประโยชน์ยังไงมารีโนเวทอย่างไร
อืม
ครับ
ฮะ
อย่างนี้เป็นต้นนะผมคิดว่าในเชิงของประเทศไทยเนี่ยเราคงต้องมองในมุม
ครับ
นั้นให้มากขึ้น
ฮะอันนี้ในเชิงนโยบายในภาครัฐเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้จำเป็นจะต้องคิดเยอะไหมครับอาจารย์เรื่องความหลากหลายเรื่องอะไร
ครับ ผมว่าต้องคิดเยอะเพราะว่าเราผมคิดว่าเราความหลากหลายเนี่ยถ้ามองเป็นแง่ดีมันคือ input ที่มีความสำคัญ
อืม
นะครับของการพัฒนาประเทศอย่างเช่นยกอย่างง่ายๆการศึกษา
ครับ
เราพูดถึงการปฏิรูปการศึกษามานานว่าคุณจะต้อง เด็กทำยังไงให้เด็กฉลาดขึ้นอะไรขึ้นแต่
อ่า
ฮะ
สิ่งหนึ่งที่มีปัญหาในการศึกษามากๆคือเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
อ่าฮะ
อืม
อย่างเช่นเรามีปัญหาโรงเรียน
อืม
ในขนาดเล็กที่เราพูดถึงเนี่ยขนาดเล็กที่จำนวนครูไม่พอ
ครับ อ่า
แต่พอครูไม่พอการศึกษาก็ไปตั้งบอกว่าอันหาคนที่จบครุศาสตร์มาเนื่องจากว่าเราตั้งกฎไว้ว่า
อืม
คนเป็นครูได้ต้องจบคณะครุศาสตร์หรือว่ามีใบประกอบ
อืม
อ่าฮะ
ว่าครูแต่จริงๆถ้าเรามองภาพให้กว้างมากขึ้นเนี่ย
วิชาชีพอืม ฮะ
ถ้าครูไม่พอก็หาชาวบ้านในนั้นก็ได้
ฮะ
หาปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ในนั้นก็ได้นะมาทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนได้ไหม
ครับ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าถ้าสามารถกลั่นตรงนั้นออกมาได้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์หรืออย่างเช่นในโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ในจังหวัดชายแดนที่เราต้องดูแลคนไข้ที่เป็นคนไข้ ชาวต่างด้าวเยอะๆเนี่ยคนไข้จากพม่าเยอะๆเนี่ยนะฮะเราก็จ้างนางพยาบาลนะที่หรือบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยที่พูดภาษาอาจจะเป็นคนในนั้นก็ได้
ครับ
อ่า
คนท้องถิ่นอย่างเงี้ยนะฮะ
คนท้องถิ่นก็ได้หรือว่าคนอาจจะเป็นพม่าที่ เป็นนางพยาบาลเนี่ยนะฮะมาทำงานในท้องถิ่นนั้นก็ได้
อืม ครับ
ครับ
นะผมคิดว่าเราต้องอาจเข้ามองในบริบทที่กว้างมากขึ้นเนี่ยในบางครั้งเราสามารถใช้ประโยชน์จากความหลากหลายคนเหล่านี้
ครับ
อืม
ที่นำมาสู่การลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็นำมาสู่เรื่องการพัฒนาประเทศได้ในหลายๆมิติ
ฮะ เอาละครับแหมน่าสนใจนะครับคงได้มีโอกาสคุยกันในเรื่องแบบนี้อีกนะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ศาสตราจารย์ดรพิริยะผลพิรุฬห์นะครับรองคณบดีวิทยาลัยนานาชาติและอาจารย์ประจำคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับคุยกันเรื่องความหลากหลายทางประชากรกับการพัฒนาประเทศนะครับ
ครับ
สนามข่าว 101